อีสานอาหารแซ่บสวัสดีครับมื้อนี้พามากิน แจ่ว แจ่วปลากระดี่เด้อพี่น้องกินกับปลาทอด กินกับปลาทอดเดี๋ยวมื้อนี้สิลอง เปิบมือให้เบิ่ง ถ้า ถ้าบ่รอดอีหลีจั่งจั่งใส่ช้อนเนาะพี่น้องคิดฮอดนั่น ถ้าตอนน้อยๆนะพ่อแม่พาอั่น พากินมือ พากินมือนะผักเราก็มี ปลาแข้ง ปลาแข้งขมนะพี่น้อง มีขิง มีพริกหยวก มีถั่วพูมีหอมแขก แล้วก็มีนี่นำพี่น้อง มีสะตอ มีสะตอนำมีผักต้ม อ่าเรากินกับปลาทูทอดปลาทอดเนาะพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตก หิวข้าวแห้งเดี๋ยว เดี๋ยวขอล้างมือก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นขอล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กินปลาแดกหอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ขอซิมเบิ่งก่อน อืม สั่ง สั่งออนไลน์ดอกพี่น้องแต่ว่าออก ออกเค็มนำอยู่ รสรสอาจจะบ่แม่น รสเจ้าของคุ้นเคยเนาะ อืม เบิ่งตัว หยิบให้เบิ่งโลดนี่ ปลากระดี่ พู้น เบิ่งปลากระดี่อืม ลองกันหน่อยพี่น้อง อืม ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มเลยเฮา ตัวปลาเนี่ย ขยำ ขยำใส่ข้าวพี่น้อง คิดพ้ออั่น แต่น้อยๆแหม พ่อกับแม่พากิน อืม มันเป็นขมิ้น บ่แม่นขิงพี่น้อง ขมิ้นขาว กินเข้าไปแล้ว กับสะตอ อืม คือตัวใหญ่ดีแท้ ฮะ ลองจักตัวกันนะ แซ่บๆพี่น้อง อืม เข้ากันนะ กับบักแข้ง ครับ ปลาทูทอด เลอะจักหน่อยเด้อพี่น้อง เลอะก็อย่าว่ากันเด้อ เปิบมือมัน มันอาจจะเลอะจักหน่อย สีกปลาแดกพี่น้อง ตอนปลาแดกตัวยังไง มะเขือต้ม พี่น้อง มะเขือ เดี๋ยวผมจะไปแปลงออกมา หรือใส่บักขามเปียกไปสักหน่อย ผักต้ม เข้ากันข้าวกับบักขาม นี่บ่แม่นขิงเด้อพี่น้อง เขาจะผิดขมิ้นขาว จะเป็นคนอีสานก็เอง ต้นอือทื่อบ่ เนาะ พี่น้อง ปลาแดกเขาจะแซ่บ แต่ว่า เค็มนำไปจักหน่อย เขาเจ้าบ่ได้ใส่บักขามเปียก เดี๋ยวผมไปแปลงเอาใหม่ แซ่บอีหลี ปลาทูตัวใหญ่ คำใหญ่ๆเนาะ พริกหยวก แซ่บ สีปลาแดกตอนซะละ กินหลายว่าจะ มีปัญหา <laughs> โซเดียมหลาย แซ่บๆพี่น้อง ตอนใหญ่ๆนะ มองนี่มันพี่น้อง แซ่บ หมุนหัวมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ปลาเสี่ยมนะพี่น้อง สตอ มาลองปลาเสี่ยม เนื้อปลา แล้วก็แจ่ว คลุกใส่กัน เข้ากันแท้พี่น้อง ปุ่น ตัวปลากระดี กินอีกสักตัวกันนะ ตัวเป็นแต่โซเดียมหนักแต่พี่น้อง อ๋อ ขี้มูกไหลเบิ่นน่ะ ผักต้ม ผักกาดซ้อมดอกพี่น้อง เดี๋ยวเขาออมใจมัน ไก่มันนั่นแหละ อืม ข่อยคือมุ่งม่ามใช่ไหมนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มุ่งม่ามจักหน่อย บ่อยากตักหลาย รถกระแลนดีดิ เผ็ดได้นี่พี่น้อง พริกหยวก บ่แม่นพริกอัน สีฟ้าเขียวแล้ว แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี อากาศร้อนร้อน ตอนนี้ร้อนเมษาอยู่พี่น้อง ร้อนตับแตกแล้ว เวลากินเห็นเสียเด้อเนี่ย พี่น้อง อันนี้คือ นิ้วข้างล่างคือประคอง นิ้วโป้งนี่ อืม นิ้วโป้งดันข้ามคอเข้าไป อืม ขยำมาเสียเด้อขยำ อืม สตอ ปลาทูเว้นไว้ดีกว่าพี่น้องมันตัวใหญ่ ผมอยากกินบ่เบิด เสียดาย เอาไว้เฮ็ดป่นมื้อนะ กินฮอดอีพ่ออีแม่เนาะ เราพากินมื้อสิล่ะพี่น้อง อยู่นำทุ่งนำท่าไปเลี้ยง สมัยน้อยๆไปเลี้ยงควาย เอาเสียมไปนำ พ้อหน่อไม้เอาหน่อไม้ พ้อปูเอาปู พ้อหน่อเขียงก็เอาหน่อเขียง พากันมาเฮ็ดกินมาเนี่ย ผู้ใดว่างก็ไปสอน แต่ว่าปิงหลายหลายปิง อีพ่ออีแม่ ปิงสมัยก่อนซะมาหลายแต่พี่น้อง เนี่ยตัวใหญ่ เนี่ยปิงข้าว ผู้ใดบ่ย้านก็สร้างเด้อผู้ขาย้าน มันขยะแขยงเนี่ย ไปดำนาจั่งซี้ อัน พื้นบ่มีขี้ตมเลยพี่น้อง พื้นแบบว่า พอซุ่มๆเนี่ย ไต่มากัดคนบัดเนี่ยอู้ย ความสามารถอีหลีอะ จนมันโพดมันโพมันหลายหลาย พอถึงสมัยน้อยๆวะ ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เอาพื้นแต่น้อยๆไปเลี้ยงควายนำหมู่ ลงไปซี่เลยบัดนี้ ปิงพี่ปิงอีกพี่น้อง ฟ้าวเรียนนั่น ก่อหางควาย ลอยข้ามน้ำ แต่ปานนั้นก็ยังสิลอยมากัดเฮาอยู่ ขนาดฟ้าๆเลย ขนาดน้ำซี่มันน้ำไหลแม่พี่น้อง มีปิงเสือ แต่ว่าซุมื้อก็บ่ค่อยมีแล้ววะ เขาเจ้าเล่นยาหลาย ปิงระดับแนว แต่กี้ผมไปขัวหอยเนี่ย มันสิอยู่เป็นหม่องเลยพี่น้อง เขาง่ายอ่ะ เขาง่ายคือบักหอยเขาง่ายคือปลาเนี่ย ปิงเนาะ น้ำขางคันแท้ ของแม่นั่นฝนตกมามันมีโลด มาพี่น้องคำสุดท้าย บอกเรื่องเล็กน้อยเธอฟังว่า คิดฮอด คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย ม่วนม่วน แนวกินก็อึดอยากอึดอยากพี่น้อง สมัยแต่เกี่ยว แต่มันอึดอยากหลาย หากินบักสมบักแซบบักสมร่มบัก หูลิงไปแต่แล้วบ่ได้กินขนมคือเด็กน้อยซุมื้อเด้ นมก็บ่มีกิน เพราะซุมื้อตัวเตี้ยหลายนมก็บ่ได้กินพี่น้อง อื้อ หมด ขออนุญาตบาดคำพี่น้องอิ่มแล้ว ปลาทูเหลือไว้ผมอยากกินมาเบิดเสียดายของ อุ้ย แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอีหลี แต่ว่า อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ ซื้อเขาเจ้า ซื้อเขาเจ้าเขาเจ้าว่า แจ่วปลากระดี่ว่าซั่น แต่แม่นบ้านเฮาก็ แต่แม่นบ้านเฮาก็สิบองเอาเนาะ แต่ว่านี่เขาเจ้าเอิ้นว่าแจ่วว่าซั่นแจ่วปลากระดี่ ก็เลยนั่นลองซื้อมาเบิ่งซั่นดอกพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าเราบ่บ่ได้ผสมมันบักขามเปียกเข้าไปนำมันเลยเป็นอัน หวานอันบ่แม่นหวาน มันเลยเป็นเค็มโดดเค็มโดดไปโพด บอกถึงว่าเข้ากันบ่ถ้าแม่นคนบ่มักหวาน มักเลยอืม มักเลยสิสิชอบเลย แซ่บ ปลาแดกบ่ได้ตวงปานนั้นบ่ได้ บ่ได้ถึงขั้นว่าโหน่งแต่ก็บ่ได้ถึงขนาดว่าเป็นปลาแดกแกง พอดีเฮ็ดแจ่วนี่แหละพี่น้องเอ้าเอ้า บ่เว้าหลายเนาะมื้อนี้อิ่มแล้วเนาะครับจั่งใดก็ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องคอยติดตามให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องนี่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ